สวัสดีครับ มีหลายคนสงสัยกันมานะครับว่าการจะติดตั้งเครื่องปรับอากาศแต่ละครั้งนะครับทำไมเราจะต้องคำนวณหาค่า BTU หรือขนาดของเครื่องปรับอากาศก่อนจะทำการติดตั้ง วันนี้เราจะมาไขข้อความสงสัยกันนะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณหาเครื่องปรับอากาศ หรือจำนวน BTU ที่จะนำไปติดตั้งแต่ละห้องที่เราต้องการพักอาศัยอยู่กันนะครับ ไปชมกันเลย วิธีการคำนวณหาเครื่องปรับอากาศ หรือวิธีการคำนวณหา BTU ที่เหมาะสมของเครื่องปรับอากาศที่จะทำการติดตั้ง ก่อนที่จะทำการติดตั้งหรือเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศ เราจะต้องคำนึงถึงภาระความร้อนทั้งหมด ที่มากระทบต่อภายในหนึ่งห้องที่จะทำการติดตั้ง โดยภาระความร้อนนะครับ มีประมาณ 4 ประเภท เรามาดูกันว่าประเภทที่ 1 ภาระความร้อนภายนอกห้องนั่นคือแสงแดดหรือมลพิษทางอากาศที่มากระทบภาย ผนังห้องเรานะครับทำให้ผนังห้องเรามีความร้อน จนมันคายความร้อนเข้ามาสู่ภายในห้อง เครื่องใช้ไฟฟ้ายิ่งจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้ามีจำนวนมากเท่าไหร่นะครับ พลังงานความร้อนจากการเปิดใช้งานจะเกิดการแผ่รังสีออกมาทำให้ห้องนั้นมีการเพิ่มความร้อนเพิ่มขึ้น หลอดไฟ จำนวนหลอดไฟที่อยู่ภายในห้องที่เราทำการติดตั้งเอาไว้ ยิ่งเราเปิดหลอดไฟมากเท่าไหร่ ภาระความร้อน นะครับจากการแผ่รังสีของหลอดไฟนั้นนะก็จะทำให้ห้องเราร้อนเพิ่มขึ้น และที่สำคัญเลยที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือจำนวนคนที่อยู่ภายในห้อง ว่าเราอาศัยจำนวนนั้นมีทั้งหมดกี่คนนะครับ คราวนี้ BTU ของเครื่องปรับอากาศคืออะไรครับ BTU ย่อมาจาก British Thermal Unit คราวนี้มันคืออะไร BTU คือหน่วยมาตรฐานของการวัดค่าพลังงานความร้อนที่ใช้ของระบบเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ ทำไมเราต้องเลือกซื้อหรือเลือกใช้หรือเราจะทำการเลือกเครื่องปรับอากาศเนี่ยเราจะต้องดูที่ BTU ของแอร์เพื่อให้เหมาะสมกับขนาดของห้อง กรณีแรก กรณี BTU เนี่ยมีค่าสูงเกินไป ถ้าเราเลือกซื้อ BTU ที่มากนะครับ กับที่จะมาใช้ในการติดตั้งเนี่ยนะครับคอมเพรสเซอร์ของการทำงานเนี่ยมันจะเกิดการตัดและต่อบ่อยนะครับการทำงานของแอร์เนี่ยเดี๋ยวตัดเดี๋ยวต่อเนื่องจากอุณหภูมิมันได้เร็วแอร์มีขนาดตัวใหญ่ ทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานของเครื่องปรับอากาศเนี่ยลดน้อยลง มีความชื้นในห้องเนี่ยสูงนะครับรู้สึกไม่สบายตัวละและที่สำคัญเราจะต้องเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศที่มีราคาสูงขึ้น แล้วนำมาติดตั้ง มันก็จะทำให้เสีย ค่าไฟหรือว่าสิ้นเปลืองพลังงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง กรณีที่ 2 BTU ต่ำเกินไป คอมเพรสเซอร์จะทำงานตลอดเวลาเนื่องจากว่าอุณหภูมิที่ตั้งไว้นะครับ เมื่ออุณหภูมิที่ตั้งไว้ยังไม่ถึงแอร์จะไม่สามารถตัดนะครับอุณหภูมิหรือว่าตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ได้คอมเพรสเซอร์จะต้องทำงานตลอดนะครับเพื่อทำให้ประสิทธิภาพหรือว่า ทำความเย็นภายในห้องเนี่ยลดลงให้ได้กับ BTU ให้ได้กับขนาดอุณหภูมิของเรานะครับที่ตั้งเอาไว้ เมื่อมันไม่ได้ตามที่เราตั้งไว้มันจะทำให้เกิดการสิ้นเปลืองพลังงานนะครับและที่สำคัญก็คือเครื่องปรับอากาศจะทำให้เกิดการ ชำรุดหรือเสียหายหรือว่าเสียเร็วนั่นเอง คราวนี้ สูตรของการหา BTU นะครับง่ายๆเลยก็คือมีขนาดกว้างต่อเมตรก็คือขนาดของห้องคูณด้วยยาวของเมตรก็คือจำนวนความยาวของห้องภายใน1ห้อง และก็คูณด้วยค่าตัวแปรความร้อน คราวนี้เรามาดูนะครับค่าตัวแปรความร้อนนะครับ สูตรของมันก็คือมี750สำหรับห้องนอนปกติไม่โดนแดดนะครับหรือว่าโดนแดดเฉพาะแค่ช่วงเช้า 800สำหรับห้องนอนปกติที่โดนแดดนะครับหลักๆก็คือตอนบ่ายนั่นเองนะครับจนถึงตอนเย็นเนี่ย ห้องทำงานที่ไม่โดนแดดนะครับคูณ850 900สำหรับห้องทำงานที่โดนแดด950ถึง 1,100 สำหรับเครื่องร้านอาหารร้านทำผมมินิมาร์ทร้านค้าหรือว่าสำนักงานห้องพวกนี้จะไม่โดนแดด ส่วนถ้าห้องพวกนี้โดนแดดจะใช้ค่าตัวแปรก็คือ 1,000 จนถึง 1,200 เข้านำมาคูณ ส่วน 1,100 จนถึง 1,500 จะต้องเป็นห้องประชุมห้องสัมมนาร้านอาหารพวกปิ้งย่างนะครับต่างๆที่มีหม้อต้มหรือว่าเครื่องทำความร้อนจำนวนเยอะๆนะครับหรือว่ามีคนเข้าพื้นที่ หลายๆคนก็คือเดินเข้าออกเข้าออกนั่นเองจะใช้ตัวแปรตัวล่างก็คือ 1,100 ถึง 1,500 เป็นตัวคูณ ตารางเปรียบเทียบเราสามารถเปิดทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ search หาขนาดของห้องก็ได้มันจะมีค่ามาให้เลยว่าขนาดของห้องปกติกี่ตารางเมตรใช้แอร์กี่ BTU และห้องปกติที่โดนแดดใช้เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานห้องนอน ห้องอาหารหรือว่าห้องรับแขกแต่บางครั้งเราไม่ต้องการที่จะเปิด ตัวนี้เราก็จะใช้สูตรในการคำนวณเมื่อกี้ที่ให้มานะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการคำนวณ ห้องนอนนะครับเรามาดูห้องนอนที่ไม่โดนแดดเลยมีขนาดความกว้างของห้อง 3.5 เมตร ยาวของห้อง 4 เมตร แทนตามสูตรเลยกว้างนะครับ 3.5 เมตรคูณด้วย 4 เมตรคือขนาดความยาวแล้วคูณด้วยค่าตัวแปรนะครับ 3.5 คูณด้วย 4 เท่ากับ 14 ตารางเมตรคูณด้วย 750 นะครับคือค่า นะครับที่ห้องไม่โดนแดดคือค่าตัวแปรตัวนั้นได้เท่ากับ 10,500 BTU นะครับ แต่เราดันไปที่จะซื้อแอร์คือ 12,000 BTU นั่นหมายความว่าเมื่อเรามาเปรียบเทียบตารางนะครับค่าที่ได้เมื่อกี้นะครับไม่ถึงนะครับ 12,000 BTU แต่มีขนาดมากกว่า 9,000 BTU นะครับเราจะต้องซื้อเครื่องปรับอากาศที่มีขนาดสูงกว่านั่นคือ 12,000 BTU นั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างห้องนี้มีห้องนะครับเป็นฝ้าเพดานสูงนะครับเกินกว่า3เมตรขึ้นไป นะครับถ้าห้องที่มีขนาดเพดานสูงมากกว่า3เมตรนะครับเราจะต้องนำตัวนั้นเนี่ยมาหารด้วย โดยสูตรมันคือ กว้างนะครับคูณยาวคูณด้วยจำนวนความสูงของห้องและก็คูณด้วยค่าตัวแปรหารด้วย3นะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับห้องทำงานที่โดนแดดมีขนาดความกว้าง4เมตรยาว7เมตรสูง 3.5 เมตรนะครับเกิน3เมตรละ นะครับแทนตามสูตรเลย4เมตรคูณด้วย7เมตรคูณด้วย 3.5 เมตรคราวนี้เราคูณด้วย900เพราะห้องนี้นะครับโดนแดดนั่นเอง4คูณ7คูณ 3.5 เมตรได้เท่ากับ98ตารางเมตรนะครับคูณได้ค่าความร้อนก็คือ900ห้องที่โดนแดดได้ทั้งหมด 88,000 นะครับ200นะครับตารางเมตรหาร3นะครับเหมือนที่เราบอกแล้วก็คือเพดานมันสูงกว่า3เมตรจะได้เท่ากับ 29,400 นะครับ BTU แต่เราต้อง เลือกซื้อเครื่องปรับอากาศที่ 30,000 นะครับ BTU นั่นเอง เนื่องจากว่า นะครับมันแตะ 30,000 ละ ถ้าเราไม่ซื้อ 30,000 BTU เราจะต้องลดไปซื้อที่ 24,000 BTU ซึ่งมันไม่มีนะครับเราจะต้อง ดันขึ้นมาที่ 30,000 นะครับ BTU เห็นไหมครับนะครับเราต้องเลือกซื้อขนาดเครื่องปรับอากาศที่ สูงขึ้นกับที่เราคำนวณให้มาเล็กน้อยนะครับ คราวนี้ปัจจัยที่สำคัญนะครับก่อนควรพิจารณาหรือว่าปัจจัยที่เพิ่มเติม 1 ทิศทางของแดดนะครับที่ส่องของห้องนะครับว่าห้องเราเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกทิศตะวันออกหรือด้านใดด้านหนึ่งของบ้านโดนแดดหรือไม่วัสดุหลังคามีฉนวนกันความร้อนหรือเปล่านะครับความสูงของระยะเพดานของห้องนะครับขนาดของประตูหน้าต่างที่เป็นกระจก นะครับหรือจะเป็นไม้ก็แล้วแต่ ความถี่ในการเปิดปิดเข้าห้องนอนก็คือมีคนเข้าห้องเนี่ยนะครับมากน้อยเพียงใดห้องสำนักงานนะครับเราก็ต้องคูณค่าตัวแปรที่เหมาะสมจำนวนของคนภายในห้องที่อาศัยอยู่ที่เราบอกข้างต้นไปแล้วแล้วก็จำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีต่างๆตู้ไมโครเวฟก็แล้วแต่นะครับนี่คือปัจจัยสำคัญหลักๆเลยที่เราจะนำเข้ามา พิจารณาเพิ่มเติมในการหาเครื่องปรับอากาศนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับจากการศึกษานะครับวิธีการคำนวณหาค่า BTU ของเครื่องปรับอากาศออกมาก่อนที่จะทำการติดตั้งแต่ละเครื่องแต่ละห้องนั้น เราจะต้องทำอย่างไรวันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะนำไปใช้เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อ ทุกๆคนนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ